ปัญหากระเบื้องสระว่ายน้ำแตกร้าวและหลุดร่อน จบแบบสวยๆโดยโซลูชั่นสระว่ายน้ำบนอาคารเวเบอร์ตราตุ๊กแกจากแซง-โกแบ็ง สระว่ายน้ำบนอาคาร นอกจากการเคลื่อนตัวของโครงสร้างแล้ว การกัดกร่อนของสารเคมีและคลอรีนทำให้ยาแนวเสื่อมสภาพ กระเบื้องหลุดร่อน รวมถึงน้ำที่มักจะซึมผ่านยาแนวเข้าไปทำความเสียหายให้กับโครงสร้างภายใน การรีโนเวทสระว่ายน้ำที่เสื่อมสภาพ ใช้โซลูชั่นสระว่ายน้ำบนอาคารเวเบอร์ตราตุ๊กแกจากแซง-โกแบ็ง ครบจบสวยๆได้ทุกปัญหา ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโซลูชั่นสระว่ายน้ำบนอาคาร ปรับพื้นผิวให้เรียบด้วยเวเบอร์เบสปูนฉาบปรับระนาบ ซีเมนต์กันซึมเวเบอร์ดรายท็อป เทปกันซึมแบบยืดหยุ่นสูงเวเบอร์เทป บี อี สิบสี่ กาวซีเมนต์ปูกระเบื้องสระว่ายน้ำเวเบอร์ไทเกลส กาวเหลวอีพ็อกซี่เรซินและกาวยาแนวในตัวเวเบอร์อีพ็อกอีซี่ เริ่มด้วยการใช้เวเบอร์เบสปูนฉาบปรับระนาบปูนผสมสำเร็จรูปสำหรับงานปรับระนาบบนคอนกรีตให้ผิวที่เรียบเนียนสวยงาม เนื้อเหนียวพอเหมาะ ฉาบลื่น ฉาบง่าย แรงยึดเกาะดีเยี่ยมไม่เป็นฝุ่น ช่วยปกปิดรอยแตกลายงา รูพรุน ตามด พร้อมปรับพื้นผิวให้สม่ำเสมอ ซึ่งสามารถฉาบได้หนา สองถึงสิบ มิลลิเมตร จากนั้นใช้ Weber Dry Top กันซึมชนิดยืดหยุ่นแบบสองส่วนผสม เหมาะสำหรับทำกันซึมก่อนปูกระเบื้องสำหรับสระว่ายน้ำที่สร้างบนอาคาร เริ่มต้นทากันซึมบริเวณรอยต่อระหว่างพื้นและผนังก่อน แล้วใช้ Weber Tape บี อี สิบสี่ เทปกันซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบยืดหยุ่นสูง ปิดกันซึมและเสริมแรงบริเวณรอยต่อ และทากันซึมทับลงไปอีกครั้งหลังจากนั้นจึงทากันซึมให้ทั่วทุกบริเวณพื้นและผนังทั้งหมดอีกที ทั้งหมดสองรอบ โดยใช้ Weber Dry Top ที่มีคุณสมบัติทนต่อแรงดันน้ำและน้ำคลอรีน ใช้งานง่ายสะดวกโดยการฉาบหรือทา แล้วทิ้งให้กันซึมแห้ง สี่ถึงเจ็ด วัน จากนั้นปูกระเบื้องโดยใช้ Weber Tile Glaze กาวซีเมนต์ปูกระเบื้องสระว่ายน้ำ เหนียวแน่น แรงยึดเกาะสูง สี่ เท่า ทิ้งให้กาวปูกระเบื้องแห้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนลงกาวยาแนวด้วย Weber Epox Easy กาวเหลว Epoxy Resin และกาวยาแนวในตัว สำหรับปูกระเบื้องและโมเสกในสระว่ายน้ำ ทนทานต่อสารเคมีและกรดเข้มข้นสูง ทนแรงดันน้ำ ไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรค ควรทิ้งไว้ สาม วันก่อนเติมน้ำลงในสระ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วปัญหาสระว่ายน้ำก็จะจบได้สวยๆแบบนี้ จบปัญหากระเบื้องสระว่ายน้ำแตกร้าวและยาแนวหลุดร่อนด้วยโซลูชั่นสระว่ายน้ำบนอาคารเวเบอร์ตราตุ๊กแกจากแซง-โกแบ็ง